แสเสียไอลือเจกนาง ฟังเพลงแล้วเราก็ยิ้มดีใจ วันนี้ไอเฮียแสนที่สุขใจ ไอเฮียอยู่ใกล้ใกล้ เมีย
แล้ว ลองทำใหม่ลองทำใหม่
อ้าวก็เฮียเป็นคงที่รักเมียเฮียก็ร้องเพลงให้เมีย
เฮียรักเมียเฮียทำงานอย่างเรียวเลยคือเมื่อคืนกลับตีสองตีสามพอตื่นขึ้นมาเฮียเนี่ยเฮียจะไปทำงานอยู่แล้ว
วางกีบเลงร้องเพลงเฮียเจ้าฟัง
ไม่ต้องร้องเลยเพลงไม่ต้องร้องเลย
ไอ้มันซีซ้ำนะ
ที่ว่าพวกเนี่ยว่าอยากให้เรือทำกันบ้าง
กลางบ้างเฮียจะทำทำไมเฮียเลี้ยงจบเรียบร้อยแล้ว เฮียไม่เห็นต้องทำกลางบ้างจะต้องไปส่งครู
ไม่สิไม่เล่นอย่างนั้นไม่เล่นอย่างนั้นกันบ้างหมายถึง กุ๊กกิ๊ก
อ๋อเสกงาจากลูหนัง ไปบางแสน
เดี๋ยว ถ้าลืมไม่ลองนะลืมทำกันบ้างไล่สองข้อแล้ว
อัวไปกล่องแล้วกลางอัวไปกล่องอัวไปกล่อง
อ๋อแล้วรีบไปรีบมารีบกลับนะซองมีผัวก็อย่างเงี้ยเราก็อยากจะได้ลูกไล่ลูกผู้ชายสักคงแล้วสองคงเอาไว้สืบสกุลเบื่อจริงๆเลย เอ๊ะใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ทำอย่างไรให้สามีปึงปัง เหมือนลูกชายเราเลยอ่ะเราจะต้องลองอ่างลูกกอง
ถ้าคุณหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน แสดงว่าคุณกับสามีกำลังมีปัญหา อ้าวปัญหานี้แก้ไม่ยาก
อ่ะจริงเหรอ
จริงสิอาเจ
อ่ะตอบได้ด้วยเหรอ
เพียงคุณนำยาที่แถมมาให้ท้ายเล่ม ท้ายเล่มอ่ะเข้าใจไหมท้ายเล่มอ่ะ
เล่มอยู่ไหนวะ ไม่เห็นมียาอะไรเลยท้ายเล่ม
ท้ายเล่มไงโถไอ้ควาย
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงนี่
อ๋อลืมไปโอ้เจ๊ควาย
โอ้นี่เหรอ
นั่นแหละนำยาตัวนี้เพียงนิดเดียวต้มลงในน้ำเดือดๆรอให้ยาละลายจนหมดแล้วทิ้งไว้จนเย็น
น้ำช้าๆ
ไม่ไหวเวลามันน้อย
เดี๋ยวแล้วอ่ะบางน้ำร้องๆบางที่ไหนมีน้ำร้องอ่ะ
มองไปที่ขวามือขวามือ นั่นแหละหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาระวังร้อนระวังร้อน
กำลังร้องเลยอ่ะ
เตา มันร้อนโอ้โหระวังระวังระวัง
ดีมากดีมาก หูยาทางนั้นเลย
นั่นแหละโอ้โห
ต้องใส่ถ้วยแบ่งอ่ะ ไอ้ถ้วยแบ่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปเอาถ้วยแบ่ง
ส่งเอ้ย อาเหมยเอ้ย โอ้ยเหมือนจะรู้ใจเตี่ย มึงทำอะไรวะให้เตี่ยดื่มวะเนี่ยฮะ หอมจริงๆ
อาจ๋ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เหมย
อะไร อะไร
เป็นของเตี่ยนะเหมย
เป็นลูกสะใภ้จ้า
ไล่เหมยมันมา เหมย
เตี่ย
เตี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันพอกินไอ้ยาหม้อนี้เข้าไป
ฮะ
เตี่ยรู้สึก14อีกครั้ง
เตี่ยอย่าบอกนะว่าเตี่ยกินยานี่
เหมย เหมย
เตี่ยกินยานี่ออกไปเหรอ
อาเหมย
อาซ่อมเตี่ย
อาเตีย
อย่าซ่อมดูเตี่ย
เหมย
เตียเตีย
เหมย
เลี้ยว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  เลี้ยว
ฮะ
อาเกิดอะไรขึ้น
เตี่ยลื่นไล่ปั้มว่าอาซ่อม
เตีย อะไรยังไงนี่เมียอ้วนนะเตีย
เตี่ย
แล้วทำไมเตียอ้วนเป็นอย่างนี้
ก็เตี่ยเลือกกินยาเนี่ย
อุ้ยแย่แล้ว
เหมยให้เตี่ยนะเหมย
เลี้ยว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 
เหมย
ไม่ต้องกลัว อ้วนมียาแก้อ้วนมียาแก้
อยากแก้เหรอ
ยาแก้เอาเตียเตียกินเลยกินเลยกินเลย นี่เตียอากังลีหรือยัง
อะไรขึ้นแล้ว
ลีขึ้นแล้วเตียจอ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  เตียจอจอจอ เตียจอเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วให้เตียเจียเตเจียเตเจียเต
บอกมาเลยนะซ่อม นี่หรือไปเอายาแก้ยานี้มาจากไหนแล้วยานี้มันมายังได้อย่างไรหนังสือเนี่ย
อะไร ก็คือว่า
หรือไปเอามาจากไหน
คือ เป็น เลี้ยวเลี้ยว ว่านึกก่อน
แล้วไปหรือเป็นใคร
ไอ้จ้า
มาบ้างว่าทำไม
มาหาอาซงอะค่ะ
มาหาอาซ่องผัวอ้วเรื่องอะไรเอาหนังสือมาขายเหรอไม่ซื้อเพราะว่าที่บ้านมีหนังสือเยอะแยะแล้ว
ไม่ใช่ค่ะเอามาคืนค่ะ
อ๋อเอามาคืน
อาซงเขาลืมไว้เมื่อคืนนะคะ
ไปลืมที่ไหน
ที่บ้านทรงสวงอะค่ะ
อาซงไปลืมหนังสือไว้ที่บ้านทรงสวง
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะทั้งคืนเลยค่ะ
หนังสืออะไรเอาหนังสือเหมือนกันเลย อาซง
อ้วไม่รู้เรื่องอ้วไม่รู้เรื่องอ้วสาบาน
ไปทุกวันไหม
ทุกคืนค่ะ
ไปทุกคืนเลย
ใช่ค่ะ
เอามันหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวว่าจะกลับมาจากกลางกะเลือก
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาหม้อไปด้วยบังกล้องนี้ว่า วางนี่วางนี่วางนี่
เรื่องมากนะไอ้แก่แล้ว
อีเรื่องชื่ออะไรอะลูก
ทรงสวงค่ะ
รอเตี๋ยแป๊บหนึ่ง จวงจวงเลย เป็นของเตี๋ยนะลูกนะ
อย่าค่ะเตี๋ยค่ะ
จวงจวง เก็บไม่ไหวเก็บไม่ไหว เก็บเยอะ
โชว์หน่อยเคลลี่อย่าเพิ่งตกเคลลี่อย่าเพิ่งตก
ขอ ถามสักคำยังคุณคง
ถามไปถึงคนเพชรบุรีแล้วเชื่อไหมไม่ได้ถึงแค่เพชรนะสิ่งที่หนูส่งไปเนี่ยมันเลยไปถึง
ชะอำ
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้เธอควรเป็นนักร้องลูกทุ่งของไทย
เป็นคนแรก
กลับมาสู่รายการของเรานะครับ Kik Duu สงครามเพลงวันนี้
และอีกครั้งหนึ่งที่กระทิงของเรากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะฮะตามคำเรียกร้องหลังจากลู่วิ่งนะฮะ
ครับ ครับพี่ว่าเจอลู่วิ่งกับเจอกระทิงอันไหนโชคดีอันไหนโชคร้าย
ผมว่ากระทิงดีกว่าเพราะว่าลู่วิ่งมันเหนื่อยไง
อ๋อ
เหนื่อยเหนื่อย
อันนี้ไม่เหนื่อยนั่งเฉยๆนึกภาพไม่ออกอ่ะ
เกรงตัวให้ได้ ฮะ
นึกภาพไม่ออก
แหมคงต้องให้ใครขึ้นมาลองแล้วล่ะ
นั่นสิจะใครดีอ่ะ
เอาพี่เคลลี่ดีกว่าพี่เคลลี่ดีกว่า
แต่ผมว่ามันใหญ่พอสำหรับสองคนนะครับ
หน่อย
ไปขี่ด้วยกันไหมครับ
เดี๋ยวแหมอยากโดดถีบจากตรงนี้ไปเลยนะ
พี่
มาพี่เคลลี่มา
มาคุณเคลลี่มา
ขอเสียงหน่อย
เอ้ย มาเราขึ้นก่อน หาขึ้นมายืนข้างๆพี่เคลลี่เลย
โอเคพร้อมไหมครับเคลลี่
เนี่ยเขาแฟนคลับพี่เคลลี่
พร้อมแล้วเริ่ม
อย่าเพิ่ง
นี่ดูกัน เอียงตัวเอียงตัว
เชียร์
แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย มันง่ายไปอย่างนี้มันง่ายไป โชว์หน่อยเคลลี่อย่าเพิ่งตกเคลลี่อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกเคลลี่ เคลลี่โอเคลลี่โอเคลลี่เคลลี่
ไปช่วยพี่เคลลี่ขึ้นมาไปช่วยพี่เคลลี่มาดูแลพี่เคลลี่เรา
ทำไงดูแลทำไง
นวด พี่เขาเมื่อยเขาเมื่อย ดีมากดีมาก
ทำไมไม่ยอมมองหน้าแบบจริง เนี่ยยังไม่มองอีก
ไม่มองจริง โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทั้งคู่ครับขอบคุณครับ
ไป ขอบคุณเคลลี่มากโอ้เก่ง
ขอบคุณมาก
ไม่ง่ายนะ
ทั้ง6ท่านนะครับผู้เข้าแข่งขันจากบุรีรัมย์และอ่างทองครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เจอ
อ่างทองได้เปรียบ
ทำไมอ่ะ
อ่างทองตัวใหญ่กว่าหมดเลย
เฮ้ย
อ่างทองตัวใหญ่กว่าเยอะ
ของผมนี่จิ๋วแต่แจ๋วผมจะบอกให้นะผาอายุไหร่ลูกปีนี้
จิ๋วแต่แจ๋วเหรอ
14ค่ะ
รู้จักซูโม่กิ๊กไหมซูโม่กิ๊กรู้จักไหมคะ
ไม่
ไม่รู้จัก
เราชื่อซูโม่กิ๊กจริง รู้จักยังเราชื่อซูโม่กิ๊ก
เขาคือใคร
มุกกิ๊กค่ะ
มุกกิ๊กมุกกิ๊ก
นี่คือมุกกิ๊ก น้องเก้อายุเท่าไหร่
ไอ้เก้อายุไหร่ลูก
20ค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
อยู่ราชภัฏบุรีรัมย์
ราชภัฏ
นะนี่น้องเบนน้องเบนอายุไหร่ลูกปีนี้
อายุ14 ค่ะ
เท่ากันเท่ากับผา
ค่ะ
นี่คุณดู
ทำไมครับ
น้องคนนี้นะ
น้องเบนทำไมจ๊ะ
มีคนเคยมาบอกว่าให้ไปเข้าค่ายออกเทปนะเห็นบอกโดนหลอกเงินด้วยน้องเบน
คืออะไร
ค่ะ
เขาบอกว่าอะไร
หลอกยังไง
เขาก็บอกว่าจะพาไปเข้า วงการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงครับ
แล้วเขาก็
เอาตังค์อย่างเงี้ย
เอาไปเท่าไหร่
ก็รวมๆทั้งหมดก็ประมาณ 50,000 กว่า
ว้าย
50,000นี่โดนหลอกไป
เขาบอกว่าเอาเงินไปทำอะไรอะคะ
ไปซื้อเพลงไปซื้อ
อะไรอย่างงี้เลยอะอะไรอย่างงี้เลยอะนี่ต้องถามชมพูเลยคุณชมพูมีวิธีการแบบนี้
มีวิธีการป้องกันตัวไหมมิจฉาชีพไปหลอก
ก็นั่นแหละก็ไอตัวนี้แหละ
เอาจริงๆสิถ้าจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปเป็นศิลปินไปอะไรอย่างเงี้ยคนมาขอตังค์ก่อนอะไรเงี้ย
ไม่มีเรียกเงินในวงการจริงๆเนี่ยถ้าจะมีใครพาเราหรือว่าสนใจเราจะไปทำเป็นศิลปินเนี่ยแสดงว่าเรามีอะไรที่ดี เขาจะลงทุนให้เรา
นะ
ถ้าเราลงทุนเองเนี่ย
เราจะไปเขาจะมาหาเราทำไม
แน่ๆไม่ใช่ครับ
รายการเราก็มีออกไป casting นะครับตามจังหวัดต่างๆนะครับแต่เราจะติดต่อผ่านองค์การบริหารต่างๆ
และไม่มีการเรียกค่าใช้จ่าย
และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้ามีแสดงว่าตัวปลอมทันทีนะครับอ้าว3คนเบนซ์เก้ผา
นี่จากบุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์นะครับฟังอ่างทองมีน้องปอเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ขึ้นปริญญาตรีปีที่2ค่ะ
โอ้ค
ณะศิลปะศึกษาค่ะ
เอกร้องเพลง
เอกละครรำค่ะ
โอ้ละครรำ
ถัดมาน้องต้นอ้อต้นอ้อมีอะไรไม่สบายใจเปล่า
มีถ้ามีอะไรผิดหวังอะไรคุยกับผาได้นะ
ต้นอ้อชอบร้องเพลงของใครคะ
พุ่มพวงค่ะ
พุ่มพวงผมทายว่าปอก็พุ่มพวง เนี่ยพุ่มพวงซะส่วนใหญ่เลยอย่าบอกว่าแฟรงก์ก็พุ่มพวงนะแฟรงก์ชอบร้องเพลงของใครครับ
เสรีครับ
เสรีรุ่งสว่างแฟรงก์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับ
17ตัวโตได้เปรียบเราได้เปรียบไหม
เปรียบเยอะเลย
ได้เปรียบเยอะ เปรียบเยอะเลย
เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับถ้าสมมุติถึงสุดท้ายเลยนะฮะ500,000จะเอาเงินไปพัฒนาชุมชนอย่างไรบ้างนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เงินรางวัลที่ได้นะครับก็จะไปทำโครงการพลิกฟื้นผืนป่าเพิ่มมูลค่าให้แผ่นดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็สร้าง ห้องสมุดประจำโรงเรียนบ้านยายคำอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ชาวบุรีรัมย์สู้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 เฮ้
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองมีความภูมิใจเสนอนักร้องเสียงดีมีคุณภาพลูกหลานชาวอ่างทองและขอรับประกันว่าจะนำเงินรางวัล 500,000 บาทมาพัฒนาปรับปรุงห้องวิทยาบริการของโรงเรียนชุมชนวัดศรีละขันธารามเพื่อให้เป็นที่บริการประชาชนอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองอย่างแน่นอนครับ
500,000 บาทเพื่อห้องวิทยาบริการของพวกเรา